ไปได้เหมือนเดียวไปได้ติดเดียวหมดน้อย เขาเรียกเอาจะระเบิด
เฮ้ยมาจากเดิมมันทำไม่รู้สิ เรียบร้อยอะผมแย่ไปแล้วว่า เรื่องไปแล้วอะ
จมล้อเดียวเลย จม
ไว้หมอมหนักเยอะ
ใช่ จมแล้ว
อ้าวเฮ้ยเชือกวินมาไหนอะ
เชือกไปอยู่หลังรถ
หลังรถไหน โอ้ยเอาไปทำไมเนี่ย
เอาไม่รู้โน่ไปนู่นแล้ว หมดเว้นหมดแล้ว เฮ้ยมันออกง่ายว่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันวินเร็วไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ด้วย
ให้มันแข็งแรง
เอาน่ารักเนี่ย
<laughs> หลงรัก อ้วนเป็นไงเวียน จิ้วจิ้วเลยแต่มันมีควันออกนะ
ลูกไม่ลูกยางตรงท่อไงลูกยางที่ขอบท่อเดี๋ยวแกะออก
มีควันออก เสียวมากเลยกลัวจะระเบิด เสียงมันแบบใหญ่โตอ่ะ เสียงมัน
โยนมาเลยโยนมาเลย เฮ้ยดูคนวินดิดู
แหมเฮ้ย
โอ้ย
เร็วดิเร็วดิเวลาจะหมดแล้ววะ
จริงๆในสนามนะคะคนนี้นะคะนี่คือคน <laughs> คือคนวิน <laughs> ทำตอนนี้ให้เขาสั่งไว้ก่อนให้เขาสั่ง
ทำอะไรกันโอ้โห
อันนี้ให้เขาหน่อย <laughs> ให้เขาหน่อย พอแล้วค่ะ โอ้ ขาด
ขาดตรงไหนวะ แล้วเอาเชือกอะไรใส่มาเนี่ย
สุดท้ายแล้วแต่เน็ตบอกเขาไม่มีพี่อยู่นี่แหละ พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
ขัดกลาง วิธีต่อเชือก
เรียบร้อยครับทีนี้ก็ DNF ครับ เพราะเราไม่ได้เตรียมการแผ่นสำรองไว้
อ๋อล้อมันอยู่ทางนี้ด้วยไง ล้อหักไม่ได้
มันจมไปร่องหนึ่งเลย
ไปหลังดึงหลังดึง
DNF DNF
จริงๆพอเราเห็นลายอย่างนี้พอคนต่อไปต้องเอียงมาทางนี้หน่อยเนาะไม่ให้ตกร่องนั้น
ก็ เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว DNF เราไม่ได้มอง
ยังยังยัง
เราไม่ได้ไว้แผ่นสำรองไว้อะ
ยัง
เนี่ยเพราะฉะนั้นวินไฟฟ้าอีกตัวมันสำคัญแล้วนะ ที่เป็นจิบหลายตกไปนู่น
เออใช่มันเหมือนรึดลงไปในร่องฉิบ
ไม่เคยมาตรงลายหรอก ตลอด
<laughs>
แล้วขึ้นยังไงเนี่ย
เอาไว้นี่เลยพรุ่งนี้เช้าก็ไม่เอาพี่
ตอนนี้บอกผมก็ไม่มีไง
ขึ้นยังไง
ตอนนี้บอกก็ไม่มี ดึงไม่ขึ้นหรอกรถพี่หนักทิ้งไว้นี่แหละ
ถ้าดีก็จะให้มันเหรอ
เปื่อยแล้วแกเก็บไว้หลายปีแล้ว เขาแข่งเสร็จเขาก็ซักเก็บไหม โอ้ยขึ้นจะบ้าแล้วเงี้ย ยันเลยเหรอ
นี่สองมอเตอร์ดิ
หัวไม่เลย
ฮะ
ด้วยแต่เป็นเรื่องผมก็ได้ยัง ถอยหลังไหม เฮ้ย เฮ้ย มาไหม พ่อไปข้างหลังก่อนไหม
ตอนนี้พี่เขียวกำลังกลับรถมาดึงพี่หมอขึ้นนะคะ จะดึงจากข้างหลังขึ้นนะคะ ส่งมอเตอร์จะดึงได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน รถพี่หมอก็หนักนะ
หลุดหัวใช่ไหมเดี๋ยว
หนักมากเลยอะ แต่เชือกขาดง่ายอะ ใน10เซียนเชือกก็ขาดมาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวมาดูจะขาดอีกไหมของพี่เขียว
แต่ว่าตอนเวลาถอยอะมันเสียงมันน่าจะเกียร์มีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วผมอะ
ฟีดฟีดอะ
มันเหมือน
เกียร์เหมือนเดิมอะ
สุดไม่สุดสุดไม่สุดอะไรอีกแล้วอะ
เกียร์ต้องต้มมาไหมล่ะ
แต่มันยังขับได้อะ
มันฟีดฟีดอะนะมันเหมือนอะไรสีอะ
เกียร์นั่นแหละที่ว่าสันนิษฐานมาก่อนหรือเพชรตา เกียร์เขียวเพิ่งต้มมา ไม่ได้เปลี่ยน เราเอาเกียร์เมกาใส่ไว้เหรอ
เชือกขาดดีกว่า
ไม่ได้หรอกเพราะเกียร์มันไม่ได้ตีกับพื้น หนักเลย ฮะโหลดมันเยอะ
ไม่เอาไม่ทำเบลสั้นนะ
ไม่ต้องต้านหรอกยาวนี่แหละ
เดี๋ยวมันยังไม่ทันขึ้นเลยหมดเชือกแล้ว
ฮะ
ยังไม่ทันขึ้นเลยหมดเชือก
ขึ้นมันแค่ขึ้นมานิดเดียวก็ปั่นขึ้นได้แล้ว
หรอ
แหม่มีเคาะรองเท้า
โอ้ล็อกวินยังพี่ล็อกวินยัง
อ้าว อ้าว
ไม่ขยับเลยพี่หมอ
ว้า
ไฟไม่พออีก นี่แหละปัญหาไฟไม่พอ
ไฟไม่พอ
อะไรนะ
เดินหน้ามาแล้วเกี่ยวดึง
ไม่ได้ไฟไม่พอ
ไม่ใช่เอารถมึงอะเกี่ยว
เกี่ยวอะไรดึงฮะ
เออ
ไม่ได้หรอก
ไม่เชื่อ ปั่นทั้งคู่อ่ะ
ก็หันตูด
ก็ใช่ไง
แน่ เล่นท่ายากแล้วว่าธรรมดาที่ไม่ค่อยจะขึ้น
เชื่อดิ
ทำอะไรเนี่ย ไอ้หน้ากันล่ะ
ช่างอยากซ่อมถ้า อยากซ่อมเหรอ
ไม่มันเป็นเทคนิค
เหรอ
ลากขึ้นเนี่ย
ลากขึ้นไง จริงๆลากขึ้นปั่นทั้งคู่อ่ะปั่นมาพร้อมกันอ่ะขึ้น
แต่ถ้าต้องลงมันจะทันขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะถ้ามันพ้นตรงนั้นมามันก็ขึ้นแล้ว หน่อยเดียว
ลองลากก่อนใช่ไหม
คิดลายทีเดียวไปเลยโห แบบ
มันฉลับลงไปพรึดเลย
ร้อยเลย นี่แหละก็ว่านะ การแข่งขันนะไม่มีอะไรแน่นอน พลาดนิดเดียว แพ้เลย
ก็เชือกใหม่ก็ยังอยู่ไหมเนี่ย
โอ้
อ้าวก็หอยเกี่ยวจะไปเกี่ยวตรงไหนวะเนี่ย
เหนียวนะ
เดี๋ยวถ้าหลุดออกมา
เกี่ยวกันชนกันดิ อ๋อวันนี้มาชุดไม่พร้อมครับ
ทุกคนจะเล่นท่ายาก ด้วยการแนะนำของช่างนะนะคะ
ไม่เอา จะบอกว่าเดี๋ยวต้องลากเพื่อน
แกบอกว่าให้ลากลองลากขึ้นดู
รถมือบอกไม่เห็นแก่ตัว ไม่มีที่ลากลาก เดี๋ยว เนี่ยนะอุ้มคนอยู่มันจะกี่ดิน รถเรามันจะมาจักรเยอะกันนะครับ พี่หมอเขาเกียร์ถอยนะไม่ได้เดินหน้านะ เกิด
มันจะขึ้นได้เหรอวินยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ต้องกระเด้าเยอะคือปานเออพี่บอกแกก็ปาน เอา หมอ
ไม่ขึ้นเลยพี่หมอไม่ขยับเลย
บอกแกรถมา
ไม่ขยับเลย
ถ้าอาวุธมันจะเกี่ยว
ไม่ได้เอาประโยชน์ก็เยอะกว่าต่อนอกจากจะได้ตกหลังกลับมาแล้วผม
แต่ไม่ครอบครัว
เราต้องต่อไดชาร์จอีกลูกก่อนชาร์จไม่ทัน
ปัญหาที่เกิดวันนี้นะคะก็คิดว่ามันจะเกิดในสนาม
วินอาวุธอ่ะ
แข่งขันนั่นแหละค่ะถ้าเราไม่มาเทสมาลองก่อนนะคะ
ลากต่อ
ฮะ
ลากต่อไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่เอา
ก็จะได้รู้ปัญหากันนะคะ ตอนนี้พี่เขียวไม่ได้ต่อไฟไดชาร์จลูกที่2มานะคะ มันก็เลย ชาร์จไฟไม่ทัน
เป็นช่วงถอยแต่ว่าเดินหน้าไม่เป็น
เอ้พี่อุ๊ดบอกว่าเดี๋ยวเอาไอ้เป๋มาวินนะคะ
ไปจอดให้ทั้งวัน
เดี๋ยวให้ดู
ตอบไม่ได้พอแล้ว
เป๋วินปิว
ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้ากระแทก โอ้ย หน้ากระแทก
เฮ้มาแล้วไอ้เป๋ เออ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลากให้ดูเดี๋ยวเขาวินให้ดู ส่งมอเตอร์อะไรอ่ะ
เพื่อนจะแรงนะ เอาวิน
โอ้โหน่าเกลียดมากเดี๋ยวตรงนู้นเลย
นะ เดี๋ยวเขาไปไว้ที่วิน
ให้มันถอยลงหลุม
นะก็ให้มันถอยลงหลุมไงพี่
เกียร์ก็กุ๊กกัก
เชือกเบลต์มันยาวไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มันไม่เกี่ยวกับเชือกเบลต์
หรอ มันทำให้แรง
มันยิ่งยาวยิ่งดี
ดึงไม่ค่อยดึงเปล่า
เชือกอะถ้ายาวยิ่งดีถ้าดึงสั้นๆนะมันโลนแรง
หรอ
ล็อกให้หน่อย อ้าว
เอามาดูไอ้เปนะคะ
ไม่เขาต่อในรถแล้ว
พี่อุ๊ดบอกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูไป โธ่ ว้าย ขาด
เจียวกระจกไปหน่อยเดียวอ๋อนี่แหละพี่
อ๋อไม่ยอมใครนอกจากไม่พูดหายไปไหนไม่รู้อ๋อ เจอแล้ว
ขาดตะขอ
ก็พัดลมด้วย
อ๋อ
เรื่องเมื่อกี้มันไปทางนี้
ขาดตรงตะขอ ขาดเชือกเหมือนกัน
เฮ้ย หมดเวลา DNF
ยังพี่ กรรมการยังไม่เป่า
เฮ้ยเชือกไม่ดีเลยว่ะเนาะ มันขาดง่ายอ่ะ
ฮะ
เชือกขาดง่าย
เชือกมันเก่าอะ
อ๋อ
ต้องได้เชือกใหม่
อ่ะฝากไว้ก่อนแป๊บ
อ๋อ ถ้าลงสนามทุกคนต้องเปลี่ยนเชือก
เรามีอาวุธลับอยู่แล้ว
ต้องเปลี่ยนเชือก เชือกเก่าๆใช้ไม่ได้เลยขาดง่ายมาก อย่าว่าลงสนามเลยถ้าสมมุติว่าเราเข้าป่าก็น่าจะใช้ได้ป่าเดียวแหละที่ว่านะ ถ้าเข้าป่าหนักๆนะถ้าต้องดึงอะไรอย่างเงี้ย เชือกก็น่าจะได้แค่ป่าเดียว ก็ต้องเปลี่ยนละ หรือเราดูแลมันไม่ดีพอก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเชือกรถพี่อู๊ดนะคะเชือกวินพี่อู๊ด เชือกก็เปียกน้ำนะ เปียกน้ำแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน ขาด นี่ แต่ว่ามันจะเบาแหละ คือ ความเป็นเชือกของมันก็คืออาจจะน้ำหนักเบาอะถ้าใครอยากรู้ว่า ระหว่าง เชือก สายวินกับสลิง แตกต่างกันยังไง อันนี้เห็นได้ชัด จากประสบการณ์ของพี่มดจากการสังเกตการณ์จากการถ่ายภาพของพี่มดนะคะคือบอกได้และอันนี้คือบอกในมุมของพี่มดนะทุกคน คนอื่นอาจจะแบบ คิดต่างก็ได้นะไม่ว่าแต่อันนี้พี่มดว่า หนึ่งเชือกหนึ่งสนามหนึ่งเชือกหนึ่งป่าเท่านั้นแหละ แต่ว่าถ้าสลิง ก็น่าจะถึงไหนถึงกันนะ10ป่าก็สลิงเดียวแต่สลิงก็มีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าแตก ก็บาดมือได้นะคะ บาดเจ็บเลยแหละ เลือดไหลอะ สลิงแล้วก็น้ำหนัก หนักกว่า ตามนี้นะคะ
พักของทีพักของพุ่ม
ไม่ดีเลย
สลิงเนาะ
มัน
เป็นไง
ได้ใช้งานไหมไดโท
เตรียมตัวดูแล้วทุกคน
เตรียมตัวดูนะทุกคนว่าเป็นไง
ว่า ไฟมันจะลุกหรือเปล่า
เอายางออกหรือยังอะ
ไม่เอาออก
อย่าทำให้กลัวดิมันโหไฟ
วินสอง
ไม่กลัว
แล้ว
ตัวเลย
อ่ะ
มา
อันนี้ลองก่อน
ตัดโวยตรงนั้นแล้วนะ
ตัดโอ้ยที่จริงตัดไปแล้ว ห่างบานเลย ห่างไว้ดูเดี๋ยวดู
โอ้ยโดนติ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไฟตรงท่ออีกนะ
โอ้มีไฟหลายที่รถมันแรงอะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไฟลุกไฟ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวนี่ไฟอะเมื่อกี้
เออนั่นไงนั่นไงเหมือนเดิม
โดน มันโดนฝา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่อุ๊ด
โดนปากกระโปรง
โดนฝากระโปรง
เปลวไฟเลยดีดเลยเหมือนเดิมเลย
อะไรมันโดนวะ
เอาค้อนมาทุบเนี่ยมันโดนตรงที่เดิมนะที่เดิมที่โดนยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ย นั่นน่ะ
เอาของมาทุบดิ
บอกแล้วทุกคน
<laughs> ทุกคนคะ
ดูให้ดีโอ้ย
เห็นไหมล่ะ แค่สตาร์ทก็เป็น
พี่เอาไอ้นี่มาเลยเนี่ยถอดฝากระโปรงออก
ประกายไฟแล้วอะ